สวัสดีครับ เจอนี่ UPDATE ในวันนี้จะเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการใช้ถุงผ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากขึ้นในสังคมปัจจุบัน เนื่องจากหลายคนนะครับเห็นความสำคัญของการลดใช้ถุงพลาสติกนั่นเองนะครับ และวันนี้เรามีตัวอย่างของหน่วยงานชุมชนเล็ก ๆ ที่เห็นความสำคัญและก็ตั้งใจที่อยากจะช่วยโลกของเราช่วยประเทศไทยของเรากันแบบจริงจัง นั่นก็คือเทศบาลตำบลขวาวจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับที่มีปริมาณขยะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบ่อขยะของชุมชนนี้มีขยะเข้ามาวันละ ห้าจุดสอง ตันเลยทีเดียวนะครับ แต่เตาเผาขยะของเทศบาลสามารถเผาได้เพียงวันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเท่านั้นเอง ก็เลยทำให้ต้องนำขยะที่เหลือเนี่ยไปฝังกลบที่ป่าสาธารณะของชุมชน ซึ่งถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนนะครับว่าที่ฝังกลบขยะก็คงจะต้องหมดไปแน่นอน ซึ่งหมายความว่าผืนป่าสาธารณะในชุมชนก็จะค่อยๆหายไปเช่นเดียวกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทางเทศบาลตำบลนะครับก็เลยต้องการรณรงค์เพื่อให้ลดการเกิดขยะ และมีการคัดแยกขยะจากต้นทาง ล่าสุดนะครับทางชุมชนเลยขอมีการเปิดรับบริจาคถุงผ้าทุกประเภทนะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสอง ทุกสี ทุกไซส์ ทุกโลโก้นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบนะครับ เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาซื้อของที่ตลาดสดเทศบาลขวาวนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ชมอยู่ตอนนี้มีความประสงค์ที่อยากจะบริจาคสามารถที่จะส่งถุงผ้าไปตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ณขณะนี้ หรือสอบถามไปที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม หก หก ห้า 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 ได้เลยนะครับ